วันนี้เราจะมาดูคลิปที่เวลาและจังหวะมันตรงกันเหลือเกิน มาดูซิว่าจะ perfect แค่ไหน ดูเหมือนคลิปแรกจะเกี่ยวกับคนที่ขี่สเก็ต โอ้โหล้ม ทุกคนมันเป็นไปได้ไง คนหนึ่งล้มแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ทับสเก็ตไปเลย โห ดีนะที่ไม่ล้มอ่ะ นี่แหละที่มาของ perfect timing นี่คือคลิปรถเหรอเนี่ย การจอดรถในหิมะ โอ้อย่าบอกนะว่าจะสไลด์แล้วก็ จอดแบบพอดีเลย ทุกคนคิดว่ามันเป็นไปได้ไง ดีนะที่ไม่ชนอ่ะ แล้วทุกคนดูสิ สไลด์มาแบบ slow แล้วก็จอดแบบ อะไรมันช่างจะ perfect ขนาดนี้ และคลิปนี้ก็คือมีผู้หญิงอินเดียคนหนึ่งครับที่กำลังเดินอยู่โอ้ what เป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ทุกคนมันเกิดขึ้นได้ไง แล้วมันตกมาได้ไง ดีนะที่แบบลงมาแบบ <laughs> ใส่หัวพอดีอ่ะ ดีนะที่ไม่เป็นไร ดูเหมือนคลิปนี้น่าจะตัดต้นไม้แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร่วง เฮ้ยมันจะร่วงมาแล้ว โอ้โอ้ no เอาทำไมซูมเด็กอ่ะ เด็ก โอ้โห เด็กเกือบแล้วเด็ก แต่ผมไม่ได้โฟกัสเด็กอ่ะทุกคน โฟกัสลุงสองคนที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย แล้วมันตกมาแบบตรงกลางพอดีเลยอ่ะ ดีนะที่ตกมาตรงกลาง และที่ผมแปลกอย่างหนึ่งก็คือทำไมคนถึงไปลุมดูกันนะ แทนที่จะไปที่อื่นไกลๆ นั่นนะสิ ดูเหมือนมีนักข่าวอินเดียคนหนึ่งนะที่กำลังอะไรอ่ะ โห ถนนพัง ถนนพัง เดี๋ยวรถกำลังมา หยุดก่อน หยุดก่อนรถ ทุกคนถนนมันแบบมันหักอย่างนั้นเลยเหรอ มันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะ มันคือสะพานหรือว่ามันคือถนนปกติเลย โอ้ไม่นะ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน โอ้ว้าว นี่เราอยู่ที่สระน้ำครับ บอลลูกบอลอ่ะ อู้ ลูกบอล ทุกคน get ไหมลูกบอลกำลังกลิ้งออกไปพอดีแล้วประตูแบบเปิดให้เชิญจ้า เชิญเลยนายท่าน แล้วก็ปิดให้โดยโอ้โห สุดยอดว่ะอันนี้ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ดูเหมือนภาพนี้กำลังดูหนังซีรีส์เกาหลีอยู่ใช่ไหมแล้วก็กำลังกินอะไรสักอย่างในเรื่องนะ แต่ว่าทุกคนดูแมวดิพี่ชายคนนี้กำลังกินแมวอยู่แล้วทุกคนดูหน้าตาแมวแบบอ๋อฟิน แปลกๆนะเพื่อนแมว ทุกคนเคยเล่นเครื่องเล่นพินบอลไหมโอ้โห เครื่องพินบอลที่มันมีแบบอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะที่มันมีในกระจกอะแล้ว อันนี้ก็คือมันติดแบบนี้ <laughs> แล้วจะออกยังไงอะคือเป้าหมายก็คือต้องลงไปข้างล่างสุดให้ได้ใช่ไหมแต่ไอ้ลูกบอลมันติดอยู่อย่างนั้นอะโอ้โห คะแนนขึ้นรัวๆเลย แสดงว่าได้รัวๆผมบอกเลย พี่ชายคนนี้ได้เงินรัวๆและคลิปนี้ก็คือ ความโชคดีหรือ skill วิโอ้โห ตก slow motion ครับทุกคน อะไรครับเนี่ย ก็คือมีคนหนึ่งที่กำลังเล่นกับมือถืออยู่ แล้วก็ถีบด้วยเท้า แต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ถ่าย ถีบด้วยสเก็ตหรือสกีอะไรนี่แหละ แล้วก็ไปชนกับข้างหลังของเก้าอี้ จริง ๆ เก้าอี้มันมีรูนะนั่นน่ะ เป็นไปได้ไง skill หรือว่าโชคดีผมว่าน่าจะทั้งสองอันแหละ ดูไว้เด็กน้อยคนเก่งเขาเล่นยังไง เอ้ยมันไม่โดนนี่ เอ๊ะ what what อีกรอบได้ไหม ขออีกรอบได้ไหม ผมดูไม่ทัน กลิ้งแล้วก็ไปข้างๆ แล้วก็เด้งขึ้นมา ได้ 10 แต้ม โชคดีหรือว่าเก่ง ผมคิดว่าน่าจะโชคดีมากกว่านะ Oh my god นี่มันก็อดซิลล่า มันคือไดโนเสาร์หรือก็อดซิลล่านี่แหละ มันคือก้อนเมฆครับจริง ๆ แล้ว มันคือก้อนเมฆที่ทำรูปทรงเหมือนก็อดซิลล่าแล้วก็มีอะไรเป่าขึ้นมา ว้าว เป็นไปได้ไงที่นี่มันที่ไหนโตเกียวญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นมีก็อดซิลล่าก้อนเมฆครับทุกคน ระวังเอาไว้ด้วย อันนี้ตัวอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแฮมสเตอร์เหรอ หรือว่าหนูหนูไม่น่าใช่อย่างเงี้ยแฮมสเตอร์ แต่ว่าทุกคนข้างหลังก็คือควาย น่าจะควายนะ ไม่น่าใช่วัว ควายที่มีเขาแบบโคตรยาว แต่ว่าหนูแฮมสเตอร์มาอยู่ข้างหน้ากล้องแทนก็เลยเป็นภาพแบบหนูแฮมสเตอร์ที่มีเขา <laughs> ได้แค่มีเขา เขาไม่กลับมาหรอก อันนี้มันเกมอะไรเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นฮอกกี้อ่ะ ฮอกกี้ที่แบบขี่สเก็ตแล้วก็อะไรเอาอะไรตบนั่นอ่ะ วันที่2บ่าย2 22 นาที ยิงไปแล้ว 2 ทีมนี้ก็ยิงไปแล้ว 2 แล้วแต้มรวมก็คือ 22 22 อะไรมันจะ perfect เวลามันจะตรงอะไรขนาดนี้ มันช่างสุดยอดไปแล้วอันนี้ คลิปนี้ก็คือวิธีชนะแชมเปี้ยนชิพหรอ อันนี้ในโรงเรียนแน่เลย อันนี้มันเล่นกอล์ฟนี่กำลังขึ้นมาเรื่อยๆ อย่าบอกนะจะลงตรงกลางพอดีน่ะ <gasps> บ้าน่ะบ้าน่ะมันเป็นไปได้ยังไงมันบ้าแล้ว ทีเดียวแบบลงไปเลยเหรอ โอ้โห ตึงไป เดี๋ยวดูอีกรอบนึงฮึบนี่นายแบบเก่งมาจากไหนเนี่ย ถ้าลงก็คือ ลงไหม มันก็ลงแหละ เมื่อกี้ก็ลงละ วิโอ้โหอยากทำได้บ้างอะโหดีนะที่เสาไม่โดนรถอ่ะ รอดมาได้ยังไงก่อน อันนี้ก็คือเสาที่แบบน่าจะเป็นไฟหรือว่าอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันร่วงออกมาตรงกลางนี้พอดีเลย เป็นไปได้ยังไง จริง ๆ คนโดนแบบสักรถหนึ่ง <laughs> แต่ว่าไม่โดนก็โชคดีแล้ว นี่ก็คือ โอ้โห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 ชนไหมเนี่ย ไม่ชนแฮะ คือผมคิดว่าแบบเป็นแบบ professional คนขับรถที่แบบตึงที่สุดในโลก แต่ว่าทุกคนดูดิ วืบ perfect อะไรขนาดนั้น เป็นไปได้ยังไง รอจังหวะนั้น รอดูให้จบ อะไรเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะแว่น แว่น <laughs> แล้วดูพี่แกขำดิ คือผมคิดว่าพี่แกไม่น่าจะตั้งใจนะ พยายามปาแบบสุดแรงแต่ว่าแว่นเกือบหลุดแล้วก็ปุ้ม แว่นแตกอุ้ยสเก็ตมาอือหือ ดีนะที่รถมาผมคิดว่าเขาน่าจะตั้งใจหรือเปล่าถ้าสมมติไม่มีรถใช่ไหมพี่เกิร์ลจะพุ่งไปข้างหน้าเลยแต่นี่มีรถก็เลยแบบ ตีลังกา รถมันช่างแบบอะไรมันช่างจะเหมาะขนาดนี้มาได้แบบพอดีเลยนี่คือกวางที่เขายาวที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลกครับทุกคนอันนี้ก็คือกวางปกติเลยส่วนอันนี้นี่มันกวางอะไรครับเนี่ย <laughs> จริงๆมันก็คือต้นไม้อยู่ข้างหลังนั่นแหละแต่ทุกคนดูอะไรมันช่างจะเหมาะและมุมกล้องอะไรมัน perfect เลยทุกคนดูนี่เขายาวใหญ่และยาว ผมเห็นผู้หญิงกำลังเล่นไอ้ดึงนั่นนะโอ้ยจับภาพมาอีกทีผู้หญิงดึงปุ๊บแล้วคนในทีวีน่าจะเป็นนักแสดงชื่อดังนะพี่นักแสดงแบบตกใจพอดีผมไม่รู้ว่าไอ้ที่เล่นเนี่ยมันชื่ออะไรนะมันไม่ใช่โดมิโนโดมิโนคือไอ้ที่มันแบบกลิ้งไปยาวๆทับไปเรื่อยๆแต่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะหรือมันเรียกโดมิโนไม่รู้ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะมีคนกำลังลงมาจากสไลเดอร์แล้วก็เด็กๆระวังระวัง โอ้โหเกือบแล้วดีนะที่แม่แบบจับไว้ก่อนนี่ก็คือพลังแห่งแม่ใช่ไหมนี่จับไว้ทันโอ้โหดีนะที่แบบไม่ชนไปปุ๊บเด็กปลิวไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนครับลองดูภาพนี้ดูผมจะบาปไหมเนี่ยผมขำเนี่ยมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะที่กำลังแบบจับอยู่อย่าเพิ่งไปไหนเครื่องบินบอกอย่าเพิ่งไปไหนไม่มีวันหยุดสำหรับโยมหรอกปีนี้ก็เลยแบบจับไว้ด้วยนิ้ว <sighs> วันที่ happy วันที่ happy จักรวาลก็เลยมีแผนให้คุณ คือกำลังมีเด็กครับที่กำลังเปิดเค้กอยู่แล้วเค้กก็ร่วงมาพอดีเลย <laughs> อะไรมันช่างจะ perfect ได้ขนาดนั้นนะกลิ้งออกมา อร่อยเลยอะสิน้อง เขาทำให้ batter กลัวไปเลย อ๋อยังไม่เริ่ม ยังไม่เริ่มโหดุ้งเลยทุกคนดูดิดูใหม่นะดูในแบบ slow คือพี่ชายยังไม่ได้แบบตั้งท่าอะไรเลยอะ ยิงไปปุ๊บโดนไม้ดุ้งเลยมียายกำลังปาลูกบอลแล้วก็โอ้ เข้าเลยเข้าเลยแล้วประเด็นคือสองคนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย โหปาไปปุ๊บ ปุ้งเข้าเลยสุดยอดมากเลยคุณยายเหมือนมีคนกำลังจะทำ backflip นะ flip โอ้โหเกือบแล้วเพื่อนนี่นายตั้งใจใช่ไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าตั้งใจนะแบบนี้ Let's go ทำได้ไงก่อนแลนต่อมา กลิ้งโอ้โหคนเมื่อกี้เลยนี่หว่า What หัวแบบเกือบทิ่มแล้วกลับมาดูอันนี้ โอ้โห ดีนะที่ไม่เป็นไรชาย4คน ว้าว เข้าไปเลย คลิปมันช่างเร็วเหลือเกินนี่เข้าอีกรอบเจ๋งเจ๋งครับสุดยอดครับเมื่อพ่อโยนลูกชายให้ไปโดน bubble โยนบนเพื่อไปโดนเหรอ วิ แปะโอ้โห ทีเดียวแตกเลย น่ารักมากพ่อลูก อเมริกันฟุตบอลครับ มันเหมือน glitch เลย มันเหมือน bug เลย อะไรหรอ ฮึบ จับไม่โดนหรอ ผมงง ขอดูอีกรอบนึง คือกำลังมีคนกำลังจะพยายามจับแต่ว่าเหมือนทะลุไปข้างหลัง ทะลุไปเลย แล้วก็พี่ชายข้างหลังจับได้เฉยเลย ว้าว ทะลุมือไปได้ไงครับเนี่ย นี่คือภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบส่วนท่อนล่างเป็นทราย ท่อนตัวเป็นน้ำ หัวก็ปกติ อันนี้มันจริงปะเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ AI หรือเปล่า ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ภาพจริงนะ การแข่งมอเตอร์ไซค์ครับทุกคน โอ้ ล้ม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  ไม่ล้มหรอ เฮ้ย ขี่อย่างนี้ก็ได้อะทุกคน ถือว่าไม่ฟาวหรือไม่ผิดกฎอะไรใช่ไหม อย่าบอกนะว่าจะเป็นที่หนึ่ง แล้วผ่านเป็นคนแรกเหรอ จริงปะเนี่ย เทนนิสที่ perfect มากที่สุด โอ้
What
โอ้ อะไรครับเนี่ย
Lob wedge.
ขอภาพ slow กว่านี้ได้ ไหม
Almost moved past this on the way through.
ยังไงกัน ขอดูแบบ slow motion
Scandalous. Got to get out of the way there.
ตบไป ข้างล่าง
Headbutt it. I mean,
โห
look at that camera work as well.
จับได้ไงก่อนอัน
I'm not sure what's better, the camera work or the shot.
นี้ ตบได้ไงก่อนแล้วก็ตกตรงนี้ โอ้
Look at that. Shot of the tournament by a country mile.
ว้าว ว้าวประเด็นก็คือตกฝั่งนี้แล้ว
For the shot.
แล้วก็เด้งกลับมาอีกปั๊บ
Look at that. Shot of the tournament by a country mile.
สุด ยอดจัดมีคนกำลังจะเอาหมวกของเขาคืน คือหมวกบินไปเหรอ หุยหมวกกลับมาแล้ว เกือบแล้ว อีกรอบนึง อีกรอบนึง หมวกมันจะบินไปแบบซ้ายขวาซ้ายขวากันเรื่อยๆนะ เฮ้ยได้หมวกแล้ว ผมอยากรู้ว่าทำไม นี่ไงหมวกหายไปแล้ว แต่ว่านี่ โอเค ผมไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ไง แต่มันเป็นไปแล้ว เมื่อคนส่งพิซซ่าเป็นสไปเดอร์แมน โอ้ เกือบแล้วไม่รับเพื่อน รับได้เฉยเลย นี่นายมี spider sense ปะเนี่ย อ้าว แล้วก็เช็คดูด้วยนะว่า ตัวเองยิงใยได้หรือเปล่าแบบ <laughs> เฮ้ยมียาง2อันแฮะ แล้วก็ โอ้เข้าไปแบบล่องพอดีเลยอ่ะวิโอ้โห อันนี้ต้องสามัคคีกันมากเลยนะ คนด้านซ้ายก็ต้องปา คนด้านขวาก็ต้องปาแบบยางรถ และคนตรงกลางก็ต้องปาให้โดน ผมคิดว่าทริคนี้มันจะพลาดซะแล้ว แล้วก็ไปเอา โอ้ นึกว่าพลาดซะแล้ว แต่ว่าชนนู่นชนนี่แล้วก็เข้าห่วงเฉย ดูอีกรอบหนึ่งสิ เนี่ยชนนี้ ชนเหล็กตรงนี้แล้วก็เข้า คือน้องแกจะไปเอาแล้วอ่ะ จะไปเอาลูกบาสแล้ว แต่ว่าเข้าเฉยเลย อันนี้อะไรเนี่ย การวิ่งเหรอ อันนี้น่าจะเป็นการแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งที่พยายามวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะ แต่พี่แกอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ จะวิ่งไปยังไงก่อน เฮ้ยเฮ้ยวิ่งทันเหรอ โอ้วิ่งทัน แค่นี้ใช่ไหม ผมงงกับคลิป เอ้ย อันนี้มีกีฬาด้วยเหรอ ปลา1ดอก 2ดอก 3ดอกได้หรือเปล่า ไม่ได้ แต่ว่าเฮ้ยแบบนี้มันนับไหมเนี่ยคือทุกคนดูดิปลานี้โดนสีแดงอันนี้โดนสีแดงแล้วอันที่3อ่ะคือมันห้อยลงมาแล้วก็เหล็กอ่ะมันไปชนกับตัวแดงๆที่ตรงกลางอันนี้มันนับว่ามันโดนตรงกลางไหมเนี่ย ว้าวแสดงว่ามันนับสิแบบเนี้ยสุดยอดเอ้ยภาพนี้มันมีอะไรผิดปกติเหรอผมรู้ละอ๋อผมรู้ละผมรู้ละมีคนกำลังอ่านหนังสืออยู่แต่ว่ามันจะมีปกนี่ครับปก ผู้หญิงสักคนหนึ่งแล้วก็นี่ทำปากแบบเงียบๆเงียบๆนะอันนี้น่าจะเป็นมือคนอ่านนะครับทุกคนนี่มันการถ่ายรูปอะไรครับเนี่ยนี่มันภาพหลุดใครเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นนักเทนนิสแต่ว่าลูกบอลอยู่บนหัวพอดีแล้วก็มีคนถ่ายโอเค โอเคตลกดีนี่ก็คือคลิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใต้ดินใต้ดินเฮ้ยล่วงโอ้ โอ้โหดีนะที่ยังมีกล่องเกือบแล้วไหมล่ะโหดีนะที่ไม่ตกมาเป็นอะไรอ่ะทุกคนดูดิเขาไม่สนใจอะไรดูมือถือแล้วก็วูฟ แต่ก็ฮาดีเหมือนกัน dolphin ปลาโลมาปลาโลมาตบ โอ้อะไรอ่ะดูไม่ทันปลาโลมาตบปลาขึ้นมาแล้วก็มีนกงับไปพอดีอ๋ออย่างนี้นี่เองดูเหมือนจะมีเชียร์ลีดเดอร์กลุ่มหนึ่งครับที่กำลังตีลังกาอยู่แล้วจะไปชนกันแน่เลยระวังอันนี้ได้เตรียมกันไว้ไหมหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แล้วก็ก้ม ฮึบ ไม่น่าเตรียมหน้านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปธรรมชาติกีฬาเบสบอลอีกแล้วครับตูบโอ้ โอ้ลุง โชคร้ายมากเลยไม่ใช่โดนหน้าใช่ไหมเผลอไปโดนแบบแก้วนมอ่ะมาดูอีกรอบนึง ดูแบบ slow motion ปาไปปุ๊บ แล้วลูกบอลไปโดนแบบแก้วอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็โดนใส่หน้าลุงเลยน้ำโชคร้ายนะลุงการ strike ที่ช้ามากที่สุดในโลกปึ้ม9อัน แล้ว ก็ อู้10อัน ทุกคนเห็นไหมมันมี อีกอันหนึ่งที่มันกลิ้งอ่ะกลิ้งมาชนเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โหปาแบบ professional มีแบบโยกตัว โป้ง นี่ได้แบบ9อันแล้วนะแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งครับที่มันกลิ้งมา กลิ้งเอากลิ้งยังกำลังกลิ้ง ยังนี่ผมพูดตั้งนานมาแล้ว ปึ้ง10อัน Oh my god yes หรือ no โอ้อ๋อกำลังเล่นอยู่เฮ้ยแบบนี้น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะอันนี้มันแก้วพลาสติก อย่าบอกนะว่ามันจะเข้าจริงๆเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันจะเข้าจริงๆเนี่ย เข้าจริงเปล่า เข้าจริงด้วยเข้าอะไรหรอเข้าขวดไงล่ะนี่คือการกินที่ ผมงง ตกใจทุกคนเคยกินอาหารพวกแบบเนื้อย่างเกาหลีไหมที่จะต้องกินเนื้อแล้วก็ต้องกินผักตามแบบแต่พี่หัวโล้นบอกว่านี่เอาผักไป <laughs> โคตรดีเลย นี่เล่นบาสครับ แต่ว่ามีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่โยนเหรียญแล้วก็ลง$0โอ้ยน่าเสียดายอ่ะ ก็คือให้โอกาสประมาณอีกกี่รอบอ่ะ3รอบเหรอ อย่าบอกนะ3รอบติดเลยได้ศูนย์น่ะ ศูนย์ครั้งที่2จริงปะเนี่ย อ่ะสู้ครั้งสุดท้าย มันคงไม่ลงแบบ0 3ครั้งหรอกเนาะ ลงไปเรื่อยๆป่ะ อย่าบอกนะจะ ลงศูนย์จริงด้วย อ่ะ พี่พอเถอะ โชคจะร้ายอะไรขนาดนั้น โอ้โห บาร์เทนเดอร์แปลกๆนะ <laughs> ทุกคนมองภาพนี้ออกไหม ตอนแรกผมมองก็มันแบบมันงงอยู่เหมือนกัน แต่ดูดีๆแล้ว อันนี้ก็คือบาร์เทนเดอร์ที่อยู่ข้างใน ส่วนในนี้คือกระจกครับ อันนี้คือลูกค้า ก็เลยแบบมันออกมาอย่างนี้ จบไปแล้วสำหรับคลิปที่เวลาและจังหวะมันช่างเหมาะเหลือเกินในภาษาอังกฤษก็ perfect timing นะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ บาย